สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการแนะแนวทางในการให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับการโคจรของดวงดาวที่จะมาส่งผลต่อชาวลัคนาทั้ง 12 ราศีในช่วงข้ามปีจากปีพ.ศ. 2566 ไปสู่ปีพ.ศ. 2567 ซึ่งเหตุผลที่จะมาบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนั้นก็เนื่องด้วยในช่วงตลอดปี 2566 นั้นมีดาวใหญ่ย้ายเรือนราศีกันหลายดวงอาทิเช่นเริ่มจากดาวเสาร์ที่ย้ายราศีจากราศีมังกรไปอยู่ในราศีกุมเมื่อวันที่ 1 มีนาคมและต่อมาก็เป็นดาวมฤตยูที่ย้ายเรือนราศีจากราศีเมษไปสู่เรือนราศีพฤษภเมื่อวันที่ 8 มีนาคม ต่อมาก็เป็นดาวพฤหัสบดีที่ย้ายเรือนราศีจากราศีมีนไปอยู่ในเรือนราศีเมษเมื่อวันที่ 19 เมษายน และสุดท้ายล่าสุดก็คือดาวราหูหรือพระราหูก็ย้ายเรือนราศีจากราศีเมษไปสู่เรือนราศีมีนเมื่อวันที่ 17 ตุลาคมนี้เช่นกัน เมื่อมาดูช่วงระยะเวลาของดาวใหญ่ทั้ง4ดวงนี้แล้วก็คงจะพอได้รู้ว่ามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมาบ้างแล้วอาทิเช่นเรื่องของเหตุบ้านการเมืองเรื่องของสงครามในที่ต่างๆซึ่งเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมีการเริ่มต้นมันก็จะมีการดำเนินไปอย่างต่อเนื่องส่วนจะจบลงเมื่อใดนั้นก็ต้องติดตามดูการโคจรของดวงดาวกันต่อไป และในส่วนของตัวบุคคลชาวราศีต่างๆก็คงพอจะได้รับรู้กันมาบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายตามแต่ละรายละเอียดของดวงเดิมของแต่ละบุคคลอันนี้มันก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลโดยแท้เอาละเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วและก็กำลังเป็นไปในปัจจุบันเสร็จแล้วก็จะลากไปถึงปี 2567 นั้นเราก็จะมาดูกันว่าจะปรับเปลี่ยนปรับปรุงปรับทิศทางชีวิตกันไปข้างหน้าให้ราบรื่นได้อย่างไรคลิปนี้ทางโบราณจารย์ก็จะมาขอชี้แนะพอเป็นทางเลือกให้ท่านทั้งหลายนำไปปรับใช้เพื่อจะเกิดประโยชน์กับท่านได้บ้างแต่ก็ต้องทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทางโบราณจารย์ไม่มีจุดประสงค์ที่จะเน้นในด้านพิธีกรรมบวงสรวงเซ่นไหว้ใดๆแต่จะเน้นไปที่การกระทำเป็นหลักว่าคิดดีพูดดีทำดีก็ย่อมได้รับผลดีก็ฝากข้อคิดนี้ไว้เป็นเบื้องต้นนะครับ ทีนี้ก็มาถึงชาวลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนก็ดูได้เช่นกันครับจากกรณีที่ดาวใหญ่สีดวงย้ายเรือนราศีอันมีดาวเสาร์ดาวมฤตยูดาวราหูซึ่งเป็นดาวฝ่ายบาปเคราะห์ที่ให้ผลด้านร้าย และดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์อันเป็นดาวฝ่ายดีให้ผลด้านดีโดยตลอดปี 2566 ที่ผ่านมา ชาวราศีมีนก็คงจะได้สัมผัสถึงผลและอิทธิพลของดาวทั้ง4ดวงนี้มาบ้างแล้วและสำหรับในช่วงวันที่ 1 ธันวาคม 2566 ถึงวันที่ 23 เมษายน 2567 ชาวราศีมีนก็จะได้พบกับเหตุการณ์บางอย่างที่ต่อเนื่องกันมาและในช่วงระยะนี้ก็จะมีดาวอาทิตย์และดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูก็ได้โคจรเข้าใกล้ดาวเสาร์ในราศีกุมและดาวราหูในราศีมีนเข้าไปทุกทีแล้วพอถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 23 เมษายน 2567 นั้นเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะปรากฏผลชัดเจนขึ้นและมีผลต่อชาวราศีมีนคือตัวท่านเองมีการไปพัวพันแบกรับร่วมกับคนอื่นไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันต่างๆแบบเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองรับแล้วเอากระดูกมาแขวนคออะไรทำนองนี้ต้นสายปลายเหตุก็มาจากการที่ท่านหน้าใหญ่ใจโตใจดีหรือจำเป็นต้องรับแบกรับน้ำท่วมปากทั้งจากเรื่องเก่าที่ผ่านมาจวบจนมาถึงช่วงระยะเวลานี้ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ต้องแก้ปัญหาทั้งหมดก็ด้วยการใช้เงินเป็นหลักใหญ่อาทิเช่นบางท่านไปค้ำประกันเงินกู้ทั้งจากสถาบันการเงินหรือสหกรณ์ต่างๆหรือแหล่งเงินกู้เงินทุนทั้งในระบบและนอกระบบหรือบางท่านอาจจะไปเอาเงินส่วนตัวให้คนอื่นเอาไปหมุนเอาไปลงทุนปล่อยกู้หวังเอาดอกเบี้ย เสร็จแล้วสุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปอย่างที่คิดที่คุยกันมันผิดรูปผิดแบบไปหมดหรือบางท่านอาจจะเพราะความโลภหรือรู้เท่าไม่ถึงการไปเปิดบัญชีธนาคารให้คนอื่นเขายืมไปใช้เพื่อแลกกับเงินค่าจ้างบางส่วนเท่านั้น สรุปรวมความได้ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องคนกับเรื่องเงินเรื่องรายได้ผลประโยชน์คดีความการฟ้องร้องการเรียกค่าสินไหมทดแทนค่าเสียหายต่างๆบางท่านอาจจะเกิดทุกขลาภก็เป็นได้ นั่นก็เพราะว่าดาวเสาร์ดาวมฤตยู ดาวราหู ส่งผลร้ายต่อดวงชะตาของท่าน บวกกับดาวราหูที่ย้ายมาสถิตในเรือนลัคนาของชาวราศีมีนด้วยแล้ว มันก็เลยทำให้ท่านเห็นผิดเป็นถูก เห็นถูกเป็นผิด ทำให้ดวงชะตามีปัญหามืดมนด้วยความอยากได้ใครดี แต่ถ้าบางท่านที่ดวงชะตาเดิมมีดาวราหูหรือดาวเสาร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง เหตุการณ์เหล่านี้ก็อาจจะไม่เกิดขึ้น หรือถ้าเกิดก็เป็นแต่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรในด้านดีท่านก็มีดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเรือนดาวเกษตรของราศีมีน ไปสถิตในเรือนราศีเมษอันเป็นภพการเงินอยู่แล้ว ก็เลยทำให้ผลที่จะเกิดขึ้นสามารถคลี่คลายปัญหา หรือบางท่านอาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีก็ได้ในที่สุด และทางโบราณจารย์ก็มีคำชี้แนะเกี่ยวกับการส่งดาวร้ายเพื่อที่จะผ่อนหนักเป็นเบา หรือจากเบาไม่เป็นอะไรเลยก็ได้ โดยที่ท่านถ้ามีโอกาสก็ไปบริจาคโลงศพผ้าห่อศพ หรือสนับสนุนทุนทรัพย์กับมูลนิธิหรือสมาคมที่ทำประโยชน์เกี่ยวกับการเป็นการบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ ส่วนการรับดาวดีก็ด้วยการที่ท่านถ้ามีโอกาสในการช่วยเหลือชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคสิ่งของแก่ผู้ตกทุกข์ได้ยาก หรือผู้ที่ขาดแคลน ก็จะส่งผลให้ท่านมีกินมีใช้มีความอุดมสมบูรณ์ในหลายๆด้านครับ และท้ายคำพยากรณ์นี้ ทางโบราณจารย์ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อยจากท่านที่เข้ามาชม ถ้าชอบ ถ้าใช่ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ